เฮ้สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้มีอะไรใหม่ๆ จาก GellyFit Thailand มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ สำหรับ GellyFit Thailand นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเป็น GellyFit Fam นะคะ ง่ายๆเลยก็คือการเปิดบิลค่ะ แต่เปิดบิลเพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเลือกเป็นแพ็กเกจไหนก็ตามของเรานะคะ ทุกคนจะได้เป็น GellyFit Fam ค่ะ GellyFit Fam นะคะ มีข้อดียังไง ก็คือได้สามารถร่วมกิจกรรมที่เราจัดให้ตลอดทั้งปีได้เลย ไม่ไม่ว่าจะเป็น Basic Training นะคะ หรือว่า Open House Class นะคะ ทั้งสองคลาสนี้นะคะ ได้รับความนิยมมาก และเราจัดมาตลอดเลย จัดมาทุกเดือน ตลอด ถ้า Open House นี่ก็คือปีนี้เขาไปที่ สิบเอ็ด แล้วอะทุกเดือนนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ ลูกค้านะคะสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเราได้จับมือกับ Nail Artist ชื่อดังนะคะในประเทศไทยนะคะ เข้ามาหมุนเวียนมาอัปเดตเทคนิคใหม่ๆ ให้กับ GellyFit Fam ค่ะ ซึ่งในแต่ละท่านนะคะก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างนะคะ โดดเด่นแล้วก็ แบบน่าสนใจมากๆ แต่ว่าการจะเป็น GellyFit Fam ได้นะคะ ก็ต้องดูแพ็กเกจค่ะ ทีนี้นะคะแพ็กเกจที่เราปรับใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ก็คือ เอ่อเพิ่มสิ่งดีๆให้กับทุกคนไปอีกค่ะ เพิ่มสิ่งดีๆคืออะไร คือเรานะคะมี Nail Labo Academy นะคะ เป็นสถาบันที่สอนเกี่ยวกับทำเล็บอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยจับมา merge กันนะคะ โดยการเอาสิทธิพิเศษจาก Nail Labo Academy นะคะ มามอบให้กับ GellyFit Thailand ด้วย ถ้าเกิดว่าใครเคยสนใจจะเข้ามาเรียนที่ Nail Labo Academy นะคะ ปกติแล้วคอร์สเรานะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เราก็จะได้ gift set นะคะ ที่นำกลับไปใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ ของ GellyFit นะ มูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทด้วย ทีนี้เราก็ไปขอสิทธิพิเศษนั้นมาใส่ในแพ็กเกจของ GellyFit Thailand ดังนั้นถ้าใครเปิดแพ็กเกจกับเรานะคะ จะมีสิทธิพิเศษนะคะ สูงสุดถึง เรียนฟรีหนึ่งคนเลยค่ะ ก็คือมูลค่าที่ฟรีนะคะ คือฟรีถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วแพ็กเกจ สามร้อย ขวดเนี่ย นอกจากจะฟรี หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทหนึ่งท่านแล้วเนี่ย ยังมีของแถมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น base เป็น top เป็น GellyFit Care นะคะ มูลค่ารวมๆถึงเกือบ สี่หมื่น บาทเลยอะ ซื้อ สามร้อย ขวด ฟรีเกือบ สี่หมื่น บาท ตกใจปะ ตกใจมากเลยอะแค่พูดยังเหนื่อยเลยอะ แล้วก็แพ็กเกจที่ลดหลั่นกันลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวด หนึ่งร้อย ขวด แปดสิบ ขวด หรือว่า ยี่สิบสี่ ขวดนะคะ ก็มีสิทธิพิเศษเกี่ยวกับ Nail Labo Academy เช่นกันค่ะ อาจจะเป็นส่วนลดที่ลดหลั่นกันลงมานะคะ แต่ว่าของแถมก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิม ดังนั้นนะคะ ถ้าถามว่า จะเป็น GellyFit Fam ช่วงไหนดีที่สุด ขอตอบเลยค่ะว่าช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าแพ็กเกจเราเพิ่งอัปเดตมาและเพิ่งเปลี่ยนใหม่ แล้วมันเลิศมาก อ่ะ ถ้าใครนะคะสนใจจะมาเป็น GellyFit Fam ด้วยกันนะคะ ก็สอบถามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ รอตอบอยู่นะ บาย